อยู่ที่ครัวลุงโทนี่นะครับ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นทริปน้ำไม่อาบนะครับ22กับ23นะครับ วันนี้วันที่22นะครับพรุ่งนี้จะเยอะมาก รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะฮะแล้วทีมงานเราไปไหนหมด
อยู่ที่พักครับ
ที่พักไหน อ๋อหมายความว่าเมื่อคืนมาถึงเมื่อคืน แล้วไปนอนโรงแรมพี่เปิดโรงแรมให้แล้วนะ คืนนี้
คืนนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเสี่ยโจบอกว่าจะจ่ายเองฝากไปถึงเสี่ยโจนะจ่ายให้ลูกน้องด้วยนะ ไม่ใช่ให้ลูกน้องจ่ายเองนะ ค่าจ้างเท่าไหร่ทั้งหมดนี่ครับ ให้ลูกน้องเข้าแตดมดเนี่ยเฮีย เดี๋ยวนะครับรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วก็โคโยตี้อีก10 คนนะครับตอนนี้ก็ กำลังนะครับ รถกำลังทยอยมานี่ดูครับนี่เห็นไหมฮะ รถมอไซค์ทริปกำลังทยอยมานะครับ เจอกันที่ครัวลุงโทนี่ครับ